บานหน้าหิวเนอป้าตะดะหม้อขนาดนะครับเนอน้ำตกอยู่ตังลุ่มนี่นะ ไผ่บอกเคยมาไม่แอลเด้อครับน้ำตกนี่นะบ่ใจเป็นสร้างนะครับน้ำตกธรรมชาติเลยนะครับนี่นะ บานนาฮิล
บานาฮิล
เมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับเนอะ พอรอบขอบชิดเด้อถ้าไผ่บอกเคยมาเดี๋ยวผมกดเสียวเด้อแม่น้ำนะครับเด้อโอ้แม่น้ำทั้งลุ่มนะครับเด้อ
เฮ้ยจะถึงแล้ว
เอามาพอได้ไหมเนี่ย
น้ำตกนู่น
ดูน้ำตกนะครับเนอะมองขนาดนะครับเนอะน้ำตกนะครับเนอะ มองขนาดเนอะหลอดนะ สุดยอดครับ บานาฮิล เมืองดานังประเทศ งาม
ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวาน
เอาบรรยากาศเด้อไผ่บังไก่หันมาหันเห็นเด้อ
ร้อนไหม
เอาละครับ
แต่ว่ามันดังหล่นเล่นมันหล่น